สวัสดีครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยสนทนาสาระดีๆ รอบตัวสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้ว หรือว่า First Jobber พาทุกท่านเข้าไปสำรวจเพื่อเข้าถึงภาวะตื่นรู้ หรือ Aha Moment ภายในนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้มีผู้ร่วมสนทนาเจ้าประจำนะครับ อาจารย์ปุ๋ยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะคุณโต้ง สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยค่ะ
ครับผมใน episode ที่แล้วเนาะเราก็พูดถึงความคาดหวังนะครับ ถ้าไม่หวังผิดเราก็จะไม่ผิดหวัง ถ้าไม่คาดหวังนะครับ เราก็จะไม่ต้องไปลุ้นว่ามันจะสมหวังหรือว่าผิดหวังนะครับ ทีนี้ถ้าเราคาดหวังไปแล้ว สะดุดล้มก้อนใหญ่เลยผิดหวังเบอร์ใหญ่เบอร์โต หรือที่เรียกว่าล้มเหลวเลยล่ะครับ อาจารย์ปุ๋ยครับ ตรงเนี้ยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์มี case study หรือเรื่องราวอย่างไรมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้บ้างไหมครับ
อืม โอ้โห วันนี้เปิดมาด้วยความที่แบบต้องสะดุดหินก้อนใหญ่มากเลยอะ <laughs> หรือเหมือนอาจจะแบบจมน้ำตกแม่น้ำไปเลยอะว่ายน้ำช่วยตัวเองก็ไม่ได้แล้วเหมือนกับตัวเองจะไม่รอดอะ
ใช่ครับ
ฟังแล้วรู้สึกอย่างนั้นเลยเนาะ แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงโควิดที่ผ่านมา มันมีคนที่รอดจากสถานการณ์โควิดก็มี
ครับ
ที่เขาสามารถลืมตาอ้าปากได้แล้วก็ไปต่อ แต่คนที่ล้มเหลวผิดหวังหรือว่าถึงกับล้มหายตายจากไปเลยก็มีเหมือนกัน
ครับ
แบบเก็บหมอนนอนเสื่อ ซึ่งจำนวนตรงเนี้ยเยอะมากๆ
อืม
วันนี้เลยอยากชวนคุณโต้งแล้วก็ชวนท่านผู้ฟังค่ะ มาดูว่าเอ๊ะเราจะรับมือยังไงกับความล้มเหลวกับความผิดพลาดในชีวิต
ครับผม เพราะว่าในชีวิตของคนเรานะครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มีใครนะครับที่จะมีความสุขสมหวังไปทุกเรื่อง ก็จะต้องเผชิญกับความล้มเหลวบ้างนะครับ หรือว่าความผิดหวังต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นกับเราในแต่ละวัน เราจะมีวิธีการรับมือกับมันอย่างไร เรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันครับวันนี้
ค่ะ อาจารย์อยากแชร์เรื่องของตัวเองก่อนนะคุณโต้งตอนเริ่มเอาง่ายๆเนาะ บางทีเราเคยเนาะในวัยเด็ก จริงๆมันเชื่อมโยงกับทฤษฎีอันหนึ่งค่ะ อาจารย์ใช้แชร์กับนักศึกษาเหมือนกัน เป็นทฤษฎีที่แบบสำคัญมากๆ ถ้าอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า The Glad Game
อืม
แต่ทางทฤษฎีเขาจะเรียกว่า Pollyanna Effect คือเด็กหญิง Pollyanna เนี่ยเกิดในครอบครัวที่กำพร้าคุณแม่อยู่กับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่อจะสอนให้เล่นเกมดีใจ The Glad Game
อื ม เกมดีใจนะครับ
ใช่ พอเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้เปลี่ยนเป็นเกมดีใจเลย
อืม
เหมือนมองโลกในแง่ดี
ครับ
แต่จริงๆต้องขอแถมอีกนิดนึง ทางพระพุทธศาสนาจะให้มองโลกตามความเป็นจริง
ครับ
แต่อย่างน้อยที่สุดถ้าเรายังไม่สามารถเห็นตามความเป็นจริงได้นะ เรามองในแง่ดีไว้ก่อน เป็น positive thinking
ครับ
ตอนนี้เกมอย่างนี้ ปรากฏว่าในช่วงเทศกาล ปีใหม่ คริสต์มาสของเขาอะนะคะ ทางด้านฝรั่งเนาะ เป็นนวนิยายของอเมริกันค่ะเขามีการสร้างอนุสาวรีย์เด็กผู้หญิงโพลีแอนนาเลยนะ
ครับ อืม
แล้วทุกครบรอบวาระปี เขาก็จะชุมนุมคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะมาชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ของเด็กหญิงโพลีแอนนา ปรากฏว่าน้องเนี่ยเด็กหญิงโพลีแอนนาน่ะในช่วงคริสต์มาสเขาอยากได้ตุ๊กตาหมีเป็นของขวัญปีใหม่
อืม
ปรากฏว่าเขาจับได้เป็นไม้ค้ำยันเท้าอ่ะเหมือนคนที่เข้าเฝือกอ่ะ
โอ้โฮ
โอ้
อยากได้ตุ๊กตาหมี แต่ออกมาเป็น เอ่อ ไม้พยุงคนที่เข้าเฝือกเสียงั้นนะครับ ไม้ค้ำยันเสียงั้น
ใช่ ใช่แล้วเสร็จคุณพ่อก็บอกอ่ะเล่นเกมดีใจกัน ลูกว่ายังไงคะ นะเด็กหญิงโพลีนาก็บอกว่าโอ้คุณพ่อดีจังเลยค่ะ หนูมีร่างกายครบถ้วนสามสิบสองประการหนูไม่ต้องใช้ไม้ค้ำยันเท้าเลยหนูเดินได้ค่ะหนูก็ดีแข็งแรงดี
อืม
เราเกิดอะไรขึ้นเด็กหญิงโพลีแอนนาก็จะเปลี่ยนมุมมองเป็นแง่ดีไปหมดเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งทำให้น้องเนี่ยโตขึ้นมาเติบโตใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วน้องก็ส่งแสงรัศมีแห่งความสุขเนี่ยให้กับผู้คนรอบข้าง
ครับอาจารย์
น้องไปอยู่ตรงไหนแล้วใครมีความทุกข์น้องก็จะชวนเล่นเกมดีใจ
อืม
อืมแล้วปรากฏว่าเกมอันเนี้ยนะคะเขาเอาไปใช้ทดสอบด้วยค่ะ ทดสอบกับอะไร กับทางการศึกษา
ครับ
มีนักวิจัยสองคนก็ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเด็กก็ประมาณยี่สิบห้าคนจริงๆเด็กในห้องเนี้ย ไอ คิว พอๆกัน
ครับอาจารย์
ความฉลาดในการเรียนนะคะคะแนนพอๆกันแต่พอสอบเสร็จเขาก็แกล้งสุ่มมาสักห้าคนแล้วก็บอกเนี่ยเด็กชายเด็กหญิง A B C D สมมติเนี่ยนะคะอ่า E สามห้าคนเรียนเก่งมากฉลาดมากเขาไปบอกครูบอกกับเด็ก ปรากฏว่าโอ้โหเด็กก็กระตือรือร้นครูพอมีบทความดีๆมีเนื้อหาดีๆก็มาอัดใส่เด็กห้าคนนี้ใหญ่เลยเด็กห้าคนนี้ก็ขยันขันแข็งค้นคว้าเพิ่มพอเต็งรู้ดีก็ไปเผื่อแผ่มีน้ำใจกับเพื่อน
อืม
ไปเป็นติวเตอร์ไปสอนให้เพื่อน ฮะปรากฏหลังจากนั้นอีก สามสี่ เดือนเข้ามาทำวิจัยเก็บคะแนนอีกนะสอบ ผลการสอบเด็กห้าคนนี้คะแนนพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ
อืม
อ่าเพราะว่าเด็กเขาก็พัฒนาตัวเองขึ้นมาด้วยนะ เสร็จแล้วเขาไปใช้ในวงการแพทย์
ครับ
ทฤษฎีเนี้ยนะคะก็บอกว่าปรากฏว่าพอไปใช้วงการแพทย์ อ่าก็บอกกับคนไข้เราจะสังเกตเห็นว่ามีคนไข้จะมีเขียนที่ตรงห้องพักเขานะหรือว่าห้องที่เตียงเขาเนี่ย
ครับ
พรุ่งนี้ฉันจะดีขึ้นฉันจะหายฉันจะออกจากโรงพยาบาลแล้วฉันจะกลับเป็นคนปกติฉันจะหายป่วยแข็งแรง
อืม
ปรากฏว่าจริงๆคุณหมอก็เอายาจริงๆมันคือไม่ได้ยานะมันเป็นแคนดี้เป็นน้ำตาลเป็นลูกอมลูกกวาดแล้วก็บอกโอ้โหยานี่ดีที่สุดเลยหมอคนนี้ก็เก่งเชี่ยวชาญเรื่องนี้เลย
ครับ
คนไข้มีกำลังใจฮึกเหิมเลยพอกินยานี้ไปก็แบบจะจะหายปรากฏคนไข้ถึงหาย เราเลยเจอหลายๆเคสที่บางคนบอกโอ้ยเป็นมะเร็งระยะสี่ขั้นสุดท้ายแล้วแต่เขามีกำลังใจเคยมีเคสหนึ่งนะที่เชียงใหม่ คุณหมอบอกป้ากลับไปบ้านเลย ไปแบบเหมือนกับไปเตรียมตัวได้เลย
อืมครับ
อ่าเตรียมตัวเดินทางไกลได้เลยอ่ะ
ครับ
คุณป้าก็เอ้าทำใจสบายๆก็ ท่านก็ดูแลทำความสะอาดบ้านยังมีเรี่ยวแรงพอทำได้นะก็กวาดบ้านบ้างแล้วก็ทำสมาธิสวดมนต์บ้าง ทำใจสบาย ปรากฏผ่านไปสองปีกว่าคุณหมอไปเจอคุณป้าคนนี้ อ้าว คุณป้ายังมีชีวิตอยู่
อืม
คุณป้าแข็งแรงหายเป็นปกติ เพราะคุณป้าก็ไม่ได้ทุกข์ร้อนไม่กังวลแล้วไงฮะ อ่า รับมือได้เลย เห็นไหมถึงว่าเหมือนกับมีคนมาตัดสินว่าคุณจะต้องตายอ่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณป้าก็สู้ชีวิตแล้วก็ทำให้ดีที่สุดในภาวะในเหตุการณ์นั้นๆ นี่เป็นเคสที่สองนะคะ
ครับอาจารย์ ท่านผู้ฟังครับ ลองศึกษาตามเคสที่อาจารย์ปุ๋ยเล่าให้ฟังดูนะครับว่า แม้ว่าเราจะมีความล้มเหลวนะครับ หรือว่าสิ่งที่คาดไม่คาดฝันแล้วกันนะครับ ถาโถมเข้ามาในชีวิตเรา แต่ว่าเราตั้งรับอย่างมีสตินะครับ แล้วก็ค่อยๆศึกษาหาบทเรียนจากความล้มเหลวตรงนั้นเนี่ยกลับมา ดีท็อกซ์ตัวเองเนาะอาจารย์เนาะ ค่อยๆดีท็อกซ์ตัวเองออกไปวันละนิดวันละหน่อย สุดท้ายเนี่ยเหมือนเคสล่าสุดที่คุณป้าที่อยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยนะ ปรากฏว่าไม่ได้เดินทางไกลแล้วนะครับ ยังอยู่ในโลกมนุษย์ปกติดีนะครับ
ลบ อืมค่ะ
เคสต่อไปล่ะครับอาจารย์เป็นเคสยังไงบ้างครับ
อืม อันนี้เขาก็นักวิจัยนี่ก็มาใช้ในวงการธุรกิจบ้างล่ะ
ครับ
ปรากฏว่าจริงๆแล้วว่าทีมนักขายเผื่อใครเอาไปใช้นะคุณโต้งเคล็ดลับอาจารย์ก็แอบกระจายต่อกับนักศึกษาเยอะเลยว่าเพราะพนักงานที่เป็นเซลล์เยอะมาก
ครับ <chuckles>
นักศึกษาอาจารย์ที่ทำอาชีพเป็นเซลล์เนาะ
ครับ
ปรากฏว่าเซลล์เนี่ยเป็นธุรกิจประกันภัยค่ะ
ครับ
เขาก็มีทีม A กับทีม B ปรากฏจริงๆยอดขายหรือว่าความ performance ของสองทีมเนี้ยใกล้เคียงกันมาก แต่เขาก็ไปแอบกระซิบบอกทีม A ว่าทีม A เนี่ยนะ โอ้โห คุณเนี่ยเป็นยอดขายมือทองเลย
อืม
คุณเป็นแบบติดอันดับนะ top สิบ เลย คุณเก่งมากนะ คุณสร้าง growth ให้กับองค์กรเยอะแยะมากมาย เรากำลังจะเปิดสาขาใหม่นะ เดี๋ยวเราเลือกละ ทีมคุณนั่นแหละ ไปลุยที่สาขาใหม่เลย
อืม
ทีม A ก็ฮึกเหิมเลย
ครับผม
คือแบบ ฉันเป็น top sales นะ ฉันต้องทำ ฉันต้องรักษามาตรฐานของฉัน ฉันจะแพ้ไม่ได้ ได้ยอดขายน้อยไม่ได้ ปรากฏพอไปเปิดสาขาใหม่ ทีม A ก็ต้องลุยเลย ก็ยอดขายก็พุ่งโดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันเหมือนอาจจะเป็น perception error นะ ให้ข้อมูลบางอย่างที่ไม่ถูกต้องแต่เป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์เป็นด้านบวก
ครับอาจารย์
นะเราย้อนกลับมาตอนนั้นที่เราพูดว่าเป็นความจริงดีประโยชน์ถูกกาลเวลานะถูกผู้คนแล้วก็จิตเมตตา ตรงนี้มันเป็นผลดีกับองค์กรเนาะแล้วพอจริงๆเขา performance เขาคือเขาอาจจะดูไปถึงศักยภาพที่สามารถทำได้ไงเนี่ยตอนนี้ที่กลับมาที่ว่า The Grad Game ถ้าเกิดคนที่เจออะไรที่เราผิดหวัง หรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นไปดั่งใจที่เราต้องการ
ครับ
เราลองมองย้อนดูหรือถอยออกจากจุดนั้น
ครับ
กลับมาดูเฮ้ยเราเล่น The Grad Game ได้ไหมอะเรามองอีกมุมได้ไหม
อืม
เรามองให้เป็นเรื่องที่ดีแล้วส่งเสริมกำลังใจเราให้เราสามารถไปต่อได้ อืม มันเหมือนกับเรามีวัคซีนเนาะ หรือมีอะไรเครื่องป้องกันช่วยชีวิตตัวเองอย่างเงี้ย หรือว่าเครื่องที่ช่วยเยียวยาจิตใจของเราได้ แล้วก็ทำให้ความคิดของเราพร้อมที่จะสู้เดินไปข้างหน้าได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม ครับผม ท่านผู้ฟังครับ โต้งกับอาจารย์ปุ๋ยเนาะ ก็อยากจะชวนท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มาเล่น The Glad Game ด้วยกันนะครับ เป็นเกมที่เรียกว่าตั้งรับด้วยแนวคิด Positive แล้วกันเนาะอาจารย์ปุ๋ยเนาะ ตรงนี้นะครับจะทำให้เราเนี่ยตั้งรับกับความล้มเหลวหรือความผิดหวังครั้งยิ่งใหญ่ที่มันถาโถมเข้ามาได้เนาะ ใช้ได้กับทุกๆเรื่องเลยนะอาจารย์นะ ทีนี้มีเรื่องราวเกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ Harvard ไหมครับอาจารย์ที่โอ้อันนี้ขอแชร์เป็น case study แล้วกันนะว่าเขารับมือไม่ไหว เคสนี้เป็นยังไงครับอาจารย์
ใช่ คือตะกี้เราพูดในแง่มุมดีเนาะที่คนเอาไปใช้แล้วเกิดประโยชน์
ครับ
ตอนนี้ที่อาจารย์รู้สึกเสียดายมากๆ ต้องบอกว่านักธุรกิจคนเนี้ยเขาประสบความสำเร็จมาก ทางด้านการศึกษาการเรียนแล้วมาทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจ แล้วก็แต่งงานกับผู้หญิงภรรยาก็ดีมาก แล้วก็มีลูกวัยเล็กๆ เป็นลูกสาวหนึ่ง หนึ่งคน ปรากฏว่าโควิดไงคะที่ว่ามาเนี่ยมา disrupt มา change ไปทุกสิ่งทุกอย่าง เขารับมือไม่ได้กับธุรกิจของเขาที่แบบล้มเหลวเลย ติดลบ เขาก็เลยไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงจะไปต่อยังไง
ครับ
ทางออกของเขาก็คือ คิดสั้น
อืม
คิดน้อยไปนิดนึงเสียดายมากๆ
ครับ ถ้าเขาได้รู้จัก Glad Game อาจจะไม่ ไม่ไปถึงตรงนั้นก็ได้นะอาจารย์นะ
ใช่เขาก็เลยตัดสินใจจบชีวิต โยนลูกสาวให้จระเข้กินน่ะ ลูกสาวสองขวบ
อื้อฮื
ฟังแล้วแบบสะเทือนใจมาก
อ
ส่วนภรรยาแล้วก็ฆ่าภรรยาแล้วก็ฆ่าตัวเองตายในที่สุด
อืม
ซึ่งมันมีหลายเคสที่ทำอย่างเงี้ย คือมันเป็นตัวอย่างที่แบบเราควรจะหลีกเลี่ยงมาก แล้วก็ถ้าเราช่วยกระจายเนาะ ความคิดวินิจฉัยที่ถูกต้องได้เนี่ย อ่ะเล่น The Glad Game ก็ได้ หรือว่าย้อนกลับมาสู่หลักของเราที่เราพูดกันมาเนาะ ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ครับผม
มันไม่มีอะไรแน่นอน มันเหมือนกับมีขึ้นแล้วก็มีลง เออ อาจารย์ขอแชร์ตรงนี้อีกนิดนึง เราพูดตรงนี้เรื่องขึ้นลง ตอนที่อาจารย์ไปเรียนที่อเมริกา
ครับ
มีน้องคนหนึ่ง ตอนนั้นสมัยก่อนเรายังมีแบบต้องเขียนสมุด friendship กันอย่างเงี้ยเนาะ
Friendship ครับ
น้องเขาก็แบบเหมือนเขียนให้ข้อคิด ซึ่งอาจารย์ยังประทับใจจนบัดนี้เลย บอกพี่ปุ๋ย ชีวิตเราก็เหมือนลิฟต์นะครับ มันมีวันที่เราต้องขึ้นลิฟต์ แล้วก็ลงลิฟต์ ชีวิตก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดา อืม ก็ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในสถานการณ์ต่างๆในชีวิต ก็ขอให้เรารับรู้เท่าทันตรงเนี้ย ว่ามันก็มีขึ้น แล้วก็มีลง เหมือนพระอาทิตย์เดี๋ยวก็มีขึ้น แล้วก็มีตก แล้วเขาก็บอกยิ่งมืด ยิ่งดึก ก็ยิ่งใกล้ความสว่างมากขึ้น
อื
มันก็เลยมีกำลังใจสู้นะ
ม
อาจารย์ก็แบบ อืม บางอย่างสถานการณ์บางอย่างมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการ บางทีเราก็ท้อแท้ บางทีก็เหงาคิดถึงบ้าน แต่พอเรามีกำลังใจตรงนี้ให้กำลังใจตัวเองเนาะ หรือว่าเล่น The Glad Game เนี่ย อาจารย์ว่า อืม ทำให้เรามีแรงใจนะ ที่จะเดินต่อ
ครับผม สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาฟังตอนท้ายๆนะครับ ก็ลองกลับไปฟังต้นคลิปดูนะครับ อาจารย์ปุ๋ยได้เล่าถึง น้องคนหนึ่งเนาะชื่อน้องโพลีแอนนาใช่ไหมครับอาจารย์ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่าน้องเนี่ยโอ้มี อี คิว สูงมากเลยนะครับเล่น The Glad Game ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นไปเพื่อการตั้งรับมือกับความล้มเหลวที่อาจถาโถมเข้ามาในชีวิตก็ได้หรือถ้าเป็นความล้มเหลวจริงๆผมว่าพอเราได้ฝึกเล่น Glad Game บ่อยๆเนี่ยความล้มเหลวพอขนาดกลางเนาะมันก็จะกลายเป็นขนาดเล็กขนาดเล็กมันก็จะเป็นขนาดจิ๋วขนาดจิ๋วก็จะกลายเป็นธุลีไปเลยนะเพราะว่าเราฝึกเล่น The Glad Game บ่อยๆนี่ก็คืออีกหนึ่งเกร็ดความรู้ดีๆนะครับที่ Give Me Five Podcast นำมาฝากทุกๆท่านนะครับอาจารย์ปุ๋ยครับมีประเด็นอื่นๆอีกไหมครับที่จะฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ครับ
ค่ะ จริงๆพอตะกี้ที่อาจารย์แชร์ตัวอย่างเนาะอาจจะเป็นของต่างประเทศแล้วดูเหมือนไกลตัวเรา
ครับอาจารย์
จริงๆแล้วบอกว่ามีคนในเมืองไทยก็เอา The Glad Game มาเล่นค่ะคุณโต้ง
ครับ
นะขออนุญาตเอ่ยชื่อก็แล้วกันค่ะ พี่โจ้ธนาเทียนอัจฉริยะ
อ๋อครับผม
ค่ะพี่โจ้ก็เอา The Glad Game เนี่ยมาเล่นกับลูกสาวด้วยค่ะ
ครับ
ตอนนี้พี่โต้งเอ่อพี่โจ้ก็จะมีใช่ไหมเขตเพจเขียนไว้ให้เธอ
อืม
เพราะว่าพี่พี่โจ้ก็ได้หลักคิดจากที่ว่าคุณพ่อเขียนจดหมายเนาะ
ครับ
อบรมสั่งสอนถ่ายทอดสิ่งต่างๆนะทั้งความคิดเรื่องคุณธรรมความดีให้กับคุณโจ้ คุณโจ้ก็เลยแบบอยากจะทำอะไรให้เพื่อกับลูกสาวบ้าง เวลาตอนโตเผื่อลูกสาวมาอ่าน พี่โจ้ก็เนี่ยใช้ The Glad Game กับลูกสาวค่ะ ก็คุยกับลูกสาวบอกว่า เอ๊ะอ่ะรถติดกันจ้ะนั่งรถกับลูกสาวสองคนใช่ไหมบอกว่ารถติดอย่างเงี้ยอ่ะเรามาเล่น The Glad Game กันดีกว่า รถติดนี่ดียังไง
อืม อืม
โอ้อาจารย์ว่าพวกเราตอบได้เยอะเลยนะ คนกรุงเทพ <laughs> รถติดนี่ดียังไง
<laughs>
คุณโต้งว่ายังไงบ้างคะ
โอ้รถติดนะครับของผมเลยนะผมก็เอ่อใช้หลักที่ว่าผมจะได้ใช้เวลาได้อยู่กับคนที่ผมรักนานขึ้นนะครับแล้วฟังฟังดูหวานๆเลี่ยนๆนะอาจารย์เนาะสมมุติถ้านั่งอยู่คนเดียวนะผมก็จะใช้ช่วงเวลานี้นะครับได้ร้องเพลงเสียงดังอยู่ในรถคนเดียวได้เพิ่มมากขึ้นนะครับผม
อืม ค่ะแต่รู้ไหมพอเวลาอาจารย์ไปถามนักศึกษา โดยเฉพาะน้องๆสาวๆเนี่ย
ครับ
ชอบมากคุณโต้ง
ครับ
รถติดเขาจะบอกอาจารย์คะดีจังเลยค่ะ หนูได้อะไรคะเขียนคิ้ว
<chuckles>
ได้อ่าปัดอ่าอะไรปัดแก้ม blush on ได้ทาปาก
ครับ
บางคนก็บอกว่าได้เล่นเกม
ครับ
บางคนก็บอกว่ากินข้าว
ครับผม
โอ้แบบทำได้เยอะแยะสารพัดเลยนะคะ
อืม
แล้วบางคนถ้าเกิดถ้าลูกของลูกสาวของคุณโจ้ก็บอกว่า ดีจังเลยค่ะคุณพ่อ หนูจะได้มีเวลาอยู่กับคุณพ่อนานๆค่ะ
อ้าวเหมือนกันกับผมโดยไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ยนะครับ
อ่า ใช่เนาะเด็กๆเนาะก็น่ารัก อยากอยู่กับคุณพ่อนานๆ ได้ใช้เวลาด้วยกันค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยพอเล่น The Glad Game แล้วอะทุกอย่างนะมันก็จะทำให้เรามีกำลังใจ แล้วก็มีมุมมองที่ดีที่เราจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความสุขและมีความมั่นใจด้วยค่ะ
ครับผมท่านผู้ฟังครับ สำหรับ episode นี้นะครับก็เป็น episode ที่ว่าด้วยบทเรียนจากความล้มเหลวนะครับและนอกจากนั้นเรายังได้เทคนิคดีๆจากอาจารย์ปุ๋ยนะครับในการเล่น The Glad Game ซึ่งมีตัวอย่างมากมายเลยทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศให้พวกเราได้รับฟังกันนะครับ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ที่จะพาทุกท่านไปพูดคุยสนทนาสาระดีๆรอบตัวสำหรับคนวัยทำงานทั้งที่ทำมานานแล้วหรือว่าจะเป็น first jobber พาทุกท่านเข้าไปถึงภาวะตื่นรู้ภายในนะครับหรือ Aha Moment จะกลับมาพบกับทุกท่านใน episode ถัดไปส่วนเรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องหัวข้อใดนั้นอย่าลืมติดตามรับฟังผมและอาจารย์ปุ๋ยกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ